สวัสดีครับทุกคน ผมคนซ่าบ้าเล่าหนัง เราจะหาหนังมันๆมาสปอยทุกคนนั้นฟัง และวันนี้หนังที่จะมาสปอยนั้นก็คือ Fight Tomorrow สุดยอดคุณพ่อที่เคยเป็นมาเฟียมาก่อน ได้ผันตัวมาขายก๋วยเตี๋ยว ขายบะหมี่เป็นบุคคลธรรมดา เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบและไม่เคยมีเรื่องกับใคร แต่สุดท้ายตัวเขาก็ต้องกลับมาสวมจิตวิญญาณมาเฟียนักเลง สอนให้ลูกชายนั้นต่อสู้โคตรเก่ง และสอนให้ลูกชายนั้นเป็นคนดี เป็นลูกผู้ชายไม่หาเรื่องใคร ก่อนรับฟังสปอยขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ตัวหนังเริ่มต้นมาอยู่ในปีที่เกิดโควิดครับ ทุกคนในฮ่องกงนั้นใส่หน้ากากกันหมดทุกๆคนเลยครับ ในเมืองใหญ่แห่งนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เล็กๆร้านหนึ่งอยู่ใจกลางเมือง เป็นร้านบะหมี่ชื่อดังของฮ่องกง และเจ้าของร้านก็คือพระเอกคนนี้นี่แหละครับ พระเอกและน้องชายช่วยร่วมกันหุ้นเปิดร้านขายบะหมี่ในเมือง พระเอกพยายามทำตัวสุดแสนจะเรียบง่าย เพราะว่าอดีตของเขาเคยยุ่งเหยิงยุ่งยากมาก่อนครับ อดีตพระเอกนั้นเคยเป็นเจ้าพ่อมาเฟียสามเมืองสามเขตกันเลยทีเดียวเชียว แต่ทว่าตอนนี้ได้วางมือจากการต่อสู้ไปนานแล้วด้วย พูดไม่ทันขาดคำเขาถูกนักเลงมาหาเรื่องถึงร้านขายบะหมี่ แน่นอนว่าเขาพยายามคุมอารมณ์ตัวเอง แต่สุดท้ายก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เพราะตอนเขาปิดร้านเขาถูกพวกนักเลงถือไม้มาดักเล่นงานไล่ตีไล่เตะ แต่คำว่าเสือมันก็ยังไม่สิ้นลายยังไม่หมดฤทธิ์ การต่อสู้ของพระเอกก็ยังเก่ง และจัดการนักเลงได้แบบจนยับจนย่อย และเขาก็แมนพอครับ ยอมให้ตำรวจจับตัวไปสอบปากคำเพราะว่าตัวเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนจริง ๆ ตำรวจก็เชื่อครับ เพราะว่าเห็นพระเอกนั้นวางมือและขายบะหมี่ไปนานแล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยสักคน พวกเขาจึงยอมปล่อยพระเอกกลับบ้านไปได้ง่าย ๆ แต่ว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งโดนตำรวจนั้นจับตัวมา เด็กหนุ่มคนนี้ย้อมผมสีทองและเป็นนักเลงหัวไม้ โดนตำรวจจับมาข้อหาทุบกระจกรถของเพื่อนจนแตก พระเอกที่เห็นก็รีบเดินมาบอกตำรวจทันทีว่า ผมเป็นพ่อของเด็กหัวทองคนนี้ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือลูกชายคนเดียวของพระเอกเลยนะครับ เพียงแค่ลูกชายกลับบ้านก็โดนนักเลงตามมาไล่กระทืบถึงบ้าน เพราะว่าลูกชายดันไปหาเรื่องพวกมันเอาไว้ แน่นอนว่าลูกชายโดนกระทืบจนยับ พวกมันสั่งให้ลูกชายไปหาเงินมา1 ล้าน และตอนนี้ลูกชายก็หาไม่ได้และพยายามหนีพวกมัน นั่นจึงทำให้พระเอกนั้นจับนักเลงพวกนั้นทุ่มลงใส่ถังขยะ บุกเข้ามาช่วยลูกชายเอาไว้ได้ทัน เพราะว่าไม่งั้นในค่ำคืนนี้อาจจะโดนนักเลงพวกนี้เก็บลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปแล้ว พระเอกคนเดียวเตะนักเลงได้เลยนับสิบ เขาก็บ่นลูกชายว่าแกไปทำอะไรมาถึงโดนตามล่าแบบนี้ ถ้าพ่อไม่ช่วยแกไว้ วันนี้แกก็คงไม่รอดแน่ๆ สุดท้ายพระเอกก็รู้ว่าลูกชายนั้นถูกทวงหนี้1 ล้านบาท นี่แกไปเป็นหนี้นักเลงพวกนั้นได้ยังไงกันฮะทำไมแกไม่ตั้งใจเรียน ทำไมแกถึงอยากเป็นนักเลง ลูกชายก็บอกว่าแล้วพ่อล่ะทำไมครั้งหนึ่งถึงเป็นนักเลงหัวไม้ ลูกชายประชดประชันและเล่าให้พระเอกฟังว่ามีนักเลงคนคนหนึ่งนั้นมันมีชื่อว่าไอเดวิดมันได้เข้ามาซ้อมมวยในค่ายและต่อยเพื่อนของลูกชายจนยับ ลูกชายเล่าว่าไอเดย์คนนี้มันเป็นนักเลงเกินไปและรังแกนักมวยคนอื่นด้วย ลูกชายแค่อยากปกป้องเพื่อนๆแต่ไอเดย์มันโกรธหนักมาก นั่นจึงทำให้พระเอกรีบไปหาไอเดย์คนนั้น เขารีบบุกเข้าไปหานักเลงในแก๊งเพียงตัวคนเดียวเลยครับ พระเอกเห็นว่ากระจกรถหรูนั้นแตกละเอียดจริงๆพวกนักเลงก็จำได้ว่าเมื่อคืนพระเอกเพิ่งจะต่อยพวกมันมานี่ว่า มันจึงถามว่าทำไมฮะ แกมาที่นี่ทำไมฮะไอ้แก ซึ่งไอเดย์ที่ซ้อมมวยอยู่นั้นก็เดินมาถามว่ามีอะไรกันวะเสียงดังกันเชียว พลนักเลงบอกเลยครับว่าไอ้แก่คนนี้มันปกป้องลูกชายเมื่อคืน ไอ้แก่คนนี้คือคนที่เตะพวกเราทั้งแก๊งจนยับ พระเอกก็บอกว่าเขาจะรับใช้ค่าเสียหายให้ แต่ว่าต่อไปนี้คุณนั้นอย่ายุ่งกับลูกชายของผมเลยครับ ไอเดย์บอกว่าเอามา1 ล้านแล้วเรื่องจะเงียบ พอลูกชายของพระเอกนะแสบจริงๆ ไปทุบกระจกรถหรูแล้ววิ่งหนี พวกมันเรียกค่าเสียหาย ค่าเสียเวลา ค่าดอกรวมๆแล้วหลายล้านเลยครับ แน่นอนว่าพระเอกก็ตกลงที่จะรับผิดชอบ เขาจึงเอานาฬิกาหรูไปขายทันที เป็นนาฬิกาที่พระเอกหวงแหนเอามากๆ เพราะเคยยิ่งใหญ่ตอนเป็นมาเฟียในอดีต แต่ขายไปแล้วมันขายได้แค่200,000ยังขาดอีกตั้ง800,000พระเอกก็ยิ่งเสียดายที่ขายได้น้อย เขาจึงตัดสินใจไม่ขาย เพราะเขาคิดถึงอดีตหนักมากครับ เขาสัญญากับเมียเก่าว่าจะดูแลลูกชายคนนี้ให้ดี พระเอกจึงตัดสินใจทำเรื่องแบบที่ลูกผู้ชายเขาทำกัน เขาสั่งให้ลูกชายมานั่งขอโทษไอเดย์และพระเอกจะรินเหล้าให้ไอเดย์กินแทนคำขอโทษ แต่ทว่าไอเดย์ปัดแก้วเหล้าทิ้งทันที เด็กคนนี้ปีนเกลียวไม่รับคำขอโทษ มันสั่งให้ลูกน้องรุมกระทืบลูกชายของพระเอก ปัดเจอพระเอกไล่เตะไล่ตบแบบเรียงตัว แล้วเรื่องก็เริ่มบานปลายออกไป จนทำให้มีนักเลงขาใหญ่นั้นเข้ามาห้าม นี่คือตาแก่สุดยอดนักเลงของยุคปัจจุบันที่ปกครองฮ่องกง ตาแก่เป็นพ่อแท้ๆของไอเดย์คนนี้ ตาแก่จึงรีบรินเหล้าขอโทษพระเอกทันที พระเอกก็บอกให้ลูกชายขอโทษไอเดย์ออกไป ตาแก่เคยเป็นเพื่อนกับพระเอกมาก่อนไงครับ และมันรู้ว่าพระเอกนั้นโคตรเก่งเลยครับ มันเองก็สู้พระเอกไม่ได้ในอดีต มันจึงขอให้ไอเดย์ขอโทษพระเอกซะ ไอเดย์ก็ไม่ยอมขอโทษพระเอกครับ นั่นจึงทำให้ตาแก่แนะนำว่าให้เด็กทั้งสองต่อยมวยร่วมกันบนเวที มันจะได้เป็นทางออกทางการกีฬาและไม่ต้องมาทะเลาะกันอีก ซึ่งพระเอกนั้นไม่อยากให้ลูกชายต้องมาคุกคีกับวงการนักเลง เขาจึงยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อจบเรื่องราวทุกๆอย่าง เขาไล่ให้ลูกชายออกไปด้านนอกก่อนครับ เพราะว่าตัวเขายอมให้พวกไอเดย์นั้นรุมกระทืบ และพวกมันก็ยอมยกหนี้1 ล้านให้กับพระเอก เพราะว่าได้กระทืบพระเอกไปแล้ว แต่ศักดิ์ศรีของพระเอกนั้นไม่หลงเหลือแม้สักเสี้ยวเดียวเลยครับ ที่เขาทำไปก็เพราะอยากปกป้องลูกชายคนนี้ พระเอกเล่าให้ลูกฟังเลยครับ ที่เขาวางตัวมาขายบะหมี่ก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวของเขาที่ผ่านมานั้น มันผ่านแต่เรื่องราวโหดๆมาครบหมดแล้ว การเป็นนักเลงหัวไม้มันไม่ดีหรอกนะ เขาสั่งสอนลูกชายออกไป ว่าต่อจากนี้กลับไปช่วยพ่อขายบะหมี่เถอะนะลูกเอ้ย อย่าเป็นนักเลงเลยนะ มันไม่มีค่าอะไรเลยให้กับแลกให้กับเสีย จู่ๆเมียเก่าของพระเอกก็จะมารับตัวลูกชายไปกินข้าว เธอชอบด่าพระเอก หาว่าพระเอกนั้นสอนให้ลูกนั้นเป็นนักเลงหัวไม้ และเมียเก่าเธอก็มีผัวใหม่ไปแล้ว เธอมีครอบครัวใหม่แล้วด้วย เธอรับตัวลูกชายไปแบบนี้ และไม่ได้อยากให้ลูกชายมาเจอหน้าพระเอกอีกต่อไปแล้วครับ แต่ลูกชายมันแสบแอบไปซ้อมมวยไทยเพียงตัวคนเดียว มีแต่คนถามว่าทำไมลูกชายถึงอยากต่อยมวย นายจะเรียนมวยไทยไปเพื่ออะไรกันวะ ลูกชายบอกว่าตัวเขานั้นจะไปกู้หน้าให้กับพระเอกที่เป็นคุณพ่อ เขายอมทำงานหนักแลกเงินมาทุกบาททุกสตางค์เพื่อจ่ายเป็นค่าร่ำเรียนมวย เพื่อจะเป็นนักมวยไปจัดการไอเดย์กูศักดิ์ศรีคืนให้กับพ่อของกูไงล่ะ แน่นอนว่าพ่อก็ยอมอดมื้อกินมื้อ เพื่อเอาเงินเก็บส่วนตัวไปซื้ออุปกรณ์มวยให้กับลูกชาย ลูกชายก็ดีใจครับที่พ่อนั้นสนับสนุน อย่างน้อยๆนี่มันก็ไม่ใช่การเดินทางของนักเลงอย่างแน่นอนครับ มันเป็นกีฬามวยยังไงก็ไม่ใช่นักเลงหลังจากที่ลูกชายฝึกหนักทุกๆวัน มันก็มาถึงแล้วครับ สนามมวยในฮ่องกงเป็นสนามมวยไทย มีแต่คนเก่งๆต่อสู้กันครับ ลูกชายรู้ว่าไอเดย์มันยืนรออยู่รอบชิง เขาจะเอาเข็มขัดมาฝากให้กับพ่อให้ได้ ซึ่งลูกชายก็มีพรสวรรค์การต่อสู้ได้มาจากพระเอกเต็มๆ เขาฟันศอกใส่คู่ต่อสู้ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบรวดเร็ว หลังจากแข่งเสร็จก็ต้องปกปิดตัวตนและกลับไปหาแม่ เมียเก่าของพระเอกกำลังถ่ายรูปกับครอบครัวใหญ่ โดยไม่ให้ลูกชายเข้าไปร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วย โดยให้เหตุผลว่าลูกชายนั้นเป็นลูกชู้ผัวเก่า ไม่ควรมาอยู่ร่วมกับวงตระกูลใหม่ นั่นจึงทำให้พระเอกเข้ามาอาละวาดในงาน พระเอกด่าผัวใหม่ว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง คุณจะรับเขามาเลี้ยง แต่ทำไมคุณนั้นไม่ให้ความเท่าเทียมกับเขา ผัวใหม่ก็บอกว่าวันนี้เราฉลองกันในครอบครัว คุณออกไปเถอะนะ เพราะความจริงอยู่กับเมียเก่าของคุณ ตัวหนังจึงเฉลยแล้วว่าจริง ๆ แล้วลูกชายของพระเอกไม่ใช่ลูกของพระเอกครับ เมียเก่าของพระเอกแอบไปกิ๊กกักกับผัวใหม่ และเธอก็ตั้งท้องในช่วงเวลาที่อยู่กับพระเอก นั่นจึงทำให้พระเอกคิดว่าเป็นลูกชายของเขาแท้ๆ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ ที่ผ่านมาพระเอกนั้นเลี้ยงลูกชู้มาโดยตลอดเลยครับ วันต่อมาพระเอกนั้นจะเข้ามาซ้อมมวยให้กับลูกชาย เขายั่วให้ลูกชายนั้นต่อยหน้าเขาได้แล้วกาต่อยหน้าพ่อเสียทีต่อยมาสิต่อยมาสิ นายต้องเข้มแข็ง นายต้องกล้าออกหมัด นั่นจึงทำให้ลูกชายเตะพระเอกไปโคตรแรงหลายชุด รัวหมัดต่อยพระเอกไปแล้วหลายที และมันก็ทำให้พระเอกนั้นยอมเปิดหน้ายอมให้ลูกชายต่อยเข้าหน้าไปเต็มๆเขาหมดสภาพนักเลงและเป็นแค่ตาแก่ชายขายบะหมี่ไปแล้วลูกชายร้องไห้โฮเพราะว่าตัวเขารักพระเอกเหมือนพ่อแท้ๆถึงความเป็นจริงจะเป็นยังไงแต่ลูกชายก็จะเลือกที่จะเป็นลูกรักของพระเอกครับพระเอกก็รักลูกชายเหมือนลูกแท้ๆเหมือนกันเพราะเขาเลี้ยงและปกป้องมาตั้งแต่เล็กๆลูกชายบอกว่าพ่อครับช่วยสอนการต่อสู้ให้กับผมหน่อยก่อนพ่อจะขายบะหมี่พ่อเคยเป็นนักเลงมาก่อนพ่อทำยังไงถึงยึดแก๊งนักเลงได้พระเอกจึงบอกว่าเขาจะสอนการต่อสู้ให้แต่สัญญานะว่าแกจะช่วยพ่อขายบะหมี่และเลิกเป็นนักเลงลูกชายยืนยันว่าเขานั้นซ้อมมวยไทยและต้องการเอาเข็มขัดแชมป์มาให้กับพระเอกเขาจะกู้ศักดิ์ศรีให้กับพระเอกทั้งหมดไม่ให้ตาแก่และไอเดมาดูถูกพระเอกได้อีกต่อไปแล้วและในที่สุดพระเอกก็ฝึกวิชาให้กับลูกชายทั้งเรื่องการชกต่อยและเรื่องพละกำลังของแขนดึงข้อวิดพื้นทุกๆวันมันจะได้หนักๆต่อยทีจะได้หงายท้องฝึกหนักฝึกโหดแบบไม่มีความปราณีถ้าอยากจะเก่งอย่าบ่นนั่นแล้วก็อย่าบ่นนี่พอจัดหนักสอนให้กับลูกชายหมดแล้วครับระหว่างฝึกมีเจ็บมีร้องพ่อก็ไม่ปล่อยให้ลูกชายนั้นได้รู้จักกับคำว่าอ่อนแอเพราะเขาเคร่งเรื่องอาหารการกินไม่ให้ลูกชายกินฟาสต์ฟู้ดไม่ให้ลูกชายกินบะหมี่ที่ร้านตัวเองและสองพ่อลูกก็ก้าวข้ามการฝึกฝนจนทั้งคู่นั้นเก่งขึ้นมากตอนนี้ลูกชายต่อยมวยชนะไปแล้วหลายคนต่อย10คนก็ชนะ10คนบอกเลยว่าสองพ่อลูกจริงจังกับการต่อสู้เอามากๆและเขาก็ทำได้สำเร็จเพราะว่าในรอบชิงลูกชายก็ได้เจอกับไอเดย์เพราะทางไอเดย์มันก็มาตามนัดและมันเองก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับแถมมันยังซ้อมมวยกับตาแก่ที่เป็นพ่อและตาแก่คนนี้ก็เป็นอดีตนักเลงเหมือนกับพระเอกเป๊ะๆมันมีแผนการสกปรกในการวางแผนแน่ๆมันบอกให้ไอเดย์ห้ามแพ้ลูกชายพระเอกเด็ดขาดเพราะนี่คือหน้าตาระหว่างแก๊งระหว่างพ่อแล้วก็พระเอกครับเพียงแค่ลูกชายเดินผ่านไอเดย์และตาแก่ก็มองหน้าลูกชายอยู่ตลอดเวลาจู่ๆช่างภาพบอกให้ลูกชายไปยืนคู่กับไอเดย์พอช่างภาพจะถ่ายรูปร่วมเฟรมคู่กันเอาไว้สุดท้ายทั้งสองก็เกือบจะต่อยกันแล้วแต่ตาแก่มีแผนการครับให้ทั้งสองวอร์มการต่อสู้กันลงนวมและต่อยกันบนเวทีก่อนการแข่งขันจริงทั้งๆที่พรุ่งนี้จะต่อยกันจริงอยู่แล้วแต่ตาแก่ทำผิดกฎอย่าให้ไอเดย์ซ้อมลูกชายของพระเอกครับตาแก่มั่นใจเต็มร้อยเข้าข้างลูกชายของตัวเองสรุปไอเดย์โดนลูกชายของพระเอกเตะต่อยจนแทบสู้ไม่ได้ตาแก่หน้าแหกครับสั่งให้ทุกคนนั้นเข้าไปห้ามเข้าไปหยุดเร็วๆพอรู้ว่าลูกชายของตัวเองแพ้ลูกชายของพระเอกไปแล้วงานนี้ตาแก่อับอายขายขี้หน้าสุดๆมันได้บอกกับลูกชายว่าเดี๋ยวพ่อล้างแค้นให้แกเองนะเอาละครับการแข่งขันจริงได้เริ่มต้นขึ้นในวันใหม่ ใครจะได้เข็มขัดมวยไทยไปครอบครอง ลูกชายที่กำลังเดินทางมาแข่งขันก็ถูกรถของวายร้ายพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ลูกชายจนล้ม พระเอกตกใจมากเห็นลูกชายนั้นโดนคนร้ายเล่นงาน เขาจึงรีบพาลูกชายไปส่งโรงพยาบาลทันทีเลยครับ ซึ่งไอเดย์ก็รอเจอลูกชายอยู่ด้วย แต่ลูกชายของพระเอกไม่มา มันจึงได้เข็มขัดไปครอบครอง นั่นจึงทำให้พระเอกไปบอกลาน้องชาย และจะเลิกขายบะหมี่เต็มตัว เขาจะไปแก้แค้นให้กับลูกชายโดยตรง ปีศาจในตัวของพระเอกมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ เขาสงสารลูกชายที่ไม่ได้ไปต่อยมวย สงสารที่ถูกหมานั้นลอบกัดไปแบบนี้ กลับกันพวกตาแก่จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับไอเดย์อวยลูกชายตัวเองว่าเป็นสุดยอดนักมวยไทยที่ไม่มีใครสู้ด้วย แต่ไอเดย์ไม่พอใจและไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ มันอยากสู้กับลูกชายของพระเอก มันไม่อยากให้ตาแก่ทำเรื่องสกปรกทำตัวเป็นหมารอบกัดแบบนี้ ไอเดย์จึงตัดสินใจเลิกชกมวยตลอดชีวิตและหนีกลับบ้าน เอาละครับ พระเอกเดินมาแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เขาเดินมาถามเลยว่าเข็มขัดอยู่ไหน ตาแก่ก็ถามว่าเฮ้ย แกจะเอาเข็มขัดไปทำอะไร พระเอกบอกว่านั่นมันสมควรเป็นของลูกชายของฉัน สุดยอดอดีตนักเลงบุกเข้ามาไล่ต่อยแบบว่าไม่มีคำปานีหน้าโคตรนิ่งฝีมือก็โคตรตึงไปเลยครับ เขาบอกให้นักเลงพวกนั้นเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี เพราะว่าพวกแกจะต้องโดนฉันตะบันหน้าอย่างแน่นอน และพ่อค้าขายบะหมี่กลับมาโหดอีกครั้ง พวกมึงไม่น่าไปทำให้แกตื่นขึ้นมาเลยครับ ตาแกรู้อยู่แก่ใจว่ายังไงก็ต้องโดนต่อย เพราะตาแกสู้พระเอกในอดีตไม่ได้เลยสักนิด และพระเอกก็เดินเข้าไปเอาเข็มขัด แต่ก็โดนตาแกกระโดดเตะจนหงายท้องกลับมา ตาแกบอกว่านี่เป็นของไอเดย์เป็นของลูกชายของฉัน เอามาซะ เอาคืนมา แกอยากได้เข็มขัดไปทำอะไรวะ แกบอกฉันมาตรงๆ พระเอกจัดให้ตาแกชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทั้งเตะทั้งต่อยจนครบ เล่นเอาซะตาแกไม่มีปัญญาสู้ โดนพระเอกนั้นลากไปเตะแล้วลากไปเตะอีก ตาแกก็ย้ำคำเดิมเลยครับ อยากรู้ว่าแกจะเอาเข็มขัดไปทำอะไรกันนักกันหนา ลูกฉันน่ะชนะนะ มันต้องเป็นของลูกฉันสิก็ลูกชายของแกไม่ยอมมาแข่งเองนี่ว่า พระเอกก็ด่าเลยว่าพวกแกเป็นได้แค่หมารอบกัด ลูกชายของฉันพยายามกู้ศักดิ์ศรีให้กับฉัน ลูกชายไม่อยากให้ใครมองว่าฉันเป็นแค่คนขายบะหมี่ ลูกอยากให้ฉันเป็นพ่อที่น่าภาคภูมิใจ ลูกชายรู้ว่าฉันนั้นยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกให้ลูกนั้นได้ไปต่อ วันนี้ที่ฉันมาเอาเข็มขัด ฉันไม่ได้เอาไปให้กับลูกชายเว้ย แต่ฉันจะเอามันนั้นไปโยนทิ้งถังขยะ แค่นี้ก็จบแบบสะใจแล้วครับ พระเอกเอาเข็มขัดโยนทิ้งถังขยะโคตรเท่ไปเลย พ่อค้าขายบะหมี่คนนี้ได้รับบาดเจ็บในตอนช่วงท้าย และกลัวลูกชายเหงาครับ จึงไปนอนด้วยกันที่โรงพยาบาล ลูกชายรู้ว่าพ่อไปกู้ศักดิ์ศรีมาให้กับตัวเขาแล้ว รู้แล้วครับว่าพ่อกระทืบนักเลงจนยับทั้งแก๊งคำเดียวที่พ่อพูดกับลูกชายตอนจบเอาไว้ว่า ถ้าหายเมื่อไหร่นะไอ้ลูกชาย แกกลับไปช่วยพ่อขายบะหมี่เถอะนะ เราสองพ่อลูกเลิกเป็นนักเลงกันเถอะจำไว้นะลูก เราสองคนไม่ต้องการศักดิ์ศรีอีกต่อไปแล้ว ขอแค่เราสองคนอยู่ด้วยกันเท่านั้นก็พอแล้วลูกชายเอ้ย และตัวหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นหนังที่สนุกอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ